Your Talent is my ระบบคัดลอกพรสวรรค์บทที่ 2 พรสวรรค์ในการคัดลอก นี่มันเรื่องอะไรกัน เย่เทียนรู้สึกสับสนเขาคิดว่านี่อาจจะเป็นอาการภาพหลอนที่เกิดจากการเดินทางข้ามเวลา เย่เทียนส่ายหัวอยู่ครู่หนึ่งแต่สุดท้ายเขาก็มั่นใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ตรงหน้าเขาไม่ได้เกิดจากภาพหลอน ข้อมูลที่แสดงบนจอประสาทตามันคือเรื่องจริง หรือนี่อาจเป็นพรสวรรค์ที่ซ่อนอยู่ของเรา เย่เทียนครุ่นคิดด้วยความสับสน ในตอนนี้เย่อยู่อายุเพียง 13 ปีเท่านั้นและยังไม่ถึงวัยขององค์การบ่มเพาะแต่พรสวรรค์ในการบ่มเพาะของเธอเริ่มตั้งแต่วินาทีที่เกิดมามันเป็นเรื่องปกติที่เย่อยู่จะมีพรสวรรค์ในการบ่มเพาะแต่ที่แปลกก็คือพรสวรรค์ด้านน้ำแข็งมันเป็นพรสวรรค์พิเศษนอกเหนือจากพรสวรรค์ในการบ่มเพาะ ซึ่งมันพบยากมากทันทีที่มันตื่นขึ้นในอนาคตเธอจะสามารถต่อกรกับคู่ต่อสู้และเอาชนะคู่ต่อสู้ในระดับเดียวกันได้อย่างง่ายดายรวมไปถึงมีโอกาสเป็นไปได้สูงที่เธอจะสามารถต่อสู้ข้ามระดับได้ ก็เคยได้ยินมาบ้างว่าหลังจากกลายเป็นผู้ฝึกยุทธแล้วจะสามารถดูดซับพลังลมปราณได้พรสวรรค์อื่นๆที่ซ่อนอยู่จะค่อยๆตื่นขึ้นแต่คนที่มีพรสวรรค์ด้านอื่นๆมีจำนวนน้อยเกินไปไม่คิดเลยว่าน้องสาวของเราจะมีพรสวรรค์ด้านน้ำแข็งที่หายากยิ่งอยู่ด้วย หรือว่าพรสวรรค์ของเราคือการแอบดูพรสวรรค์ของคนอื่น เย่เทียนเกาหัวขณะที่รู้สึกว่าพรสวรรค์ของตนนั้นต้องไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน เขาอยากจะลงมือทดสอบมันจริงๆแต่ทันใดนั้นเมื่อเขาสัมผัสกับร่างของน้องสาวข้อความบางอย่างก็ปรากฏขึ้น คุณต้องการคัดลอกพรสวรรค์ในการบ่มเพาะหรือไม่เย่เทียนพบว่าพรสวรรค์ในการฝึกฝนในภาพเสมือนจริงที่ปรากฏขึ้นเขาสามารถคัดลอกมันได้ กล่าวอีกนัยหนึ่งเขาสามารถคัดลอกพรสวรรค์ในการบ่มเพาะระดับรองของเย่อยู่ได้ เพราะพรสวรรค์น้ำแข็งของเธอยังไม่ตื่นขึ้นเราจึงไม่สามารถคัดลอกได้อย่างนั้นหรือ เมื่อต้องเผชิญหน้ากับทางเลือกนี้เย่เทียนปฏิเสธโดยไม่ลังเล แม้ว่าพรสวรรค์ระดับรองจะดีกว่าพรสวรรค์ระดับอ่อนแอของเขาแต่มันก็ยังเป็นขยะอยู่ดีต่อให้คัดลอกไปก็ไม่มีประโยชน์อะไร หลังจากน้องสาวของเขาออกไปแล้วเย่เทียนก็กลับเข้าไปในห้องพร้อมปิดประตูจากนั้นเขาเริ่มตรวจสอบพรสวรรค์ของตนในทันที เราสามารถมองเห็นพรสวรรค์ของเย่อยู่ได้ก็น่าจะสามารถมองพรสวรรค์ของตัวเองได้เช่นกันเย่เทียนครุ่นคิดกับตัวเอง โดยไม่ลังเลเขาจึงมุ่งความสนใจไปที่ร่างกายตนเองทันที ทันใดนั้นจอประสาทตาของเขาปรากฏสถานะความสามารถอย่างรวดเร็ว มนุษย์เย่เทียนพรสวรรค์ในการบ่มเพาะอ่อนแอสถานะของพรสวรรค์ก็ปกติดีนี่แสดงให้เห็นว่าเขานั้นไม่ได้มีพรสวรรค์ซ่อนเร้นอื่นๆนอกเหนือจากพรสวรรค์การบ่มเพาะที่อ่อนแอหากจะพูดให้ถูกระดับนี้คือสวัสดิ์ที่มีความสามารถดีกว่าคนธรรมดาที่ไม่มีพรสวรรค์ใดๆเพียงเล็กน้อย ดูเหมือนว่าพอจะเข้าใจสถานการณ์เบื้องต้นเล็กน้อยแล้วความสามารถพิลึกเมื่อครู่น่าจะเป็นพรสวรรค์ที่ตรวจสอบไม่ได้เป็นไปได้ว่ามันติดตัวมาในขณะที่เราข้ามเวลามันน่าพิศวงจริงๆพรสวรรค์นี้ควรจะเรียกว่าพรสวรรค์ในการคัดลอกดูเหมือนจะมีความสามารถในการคัดลอกพรสวรรค์ของคนอื่นได้ส่วนมันจะครอบคลุมจนถึงขั้นสามารถประสานกับพรสวรรค์ของเราได้ไหมนั้นจำเป็นต้องลองทดสอบดูก่อนอีกอย่างการที่จะสามารถคัดลอกพรสวรรค์ของคนอื่นมีเงื่อนไขคือจำเป็นต้องสัมผัสตัวของเป้าหมายซึ่งมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยุ่งยากอยู่พอสมควร เมื่อเข้าใจเรื่องนี้แล้วเย่เทียนก็วางแผนที่จะคัดลอกพรสวรรค์ในการฝึกฝนของอัจฉริยะบางคนเพื่อที่จะยกระดับพรสวรรค์ระดับอ่อนแอของเขา หากไม่สามารถกลายเป็นนักสู้ได้ในอนาคตชีวิตของเขาคงจะต้องเผชิญกับชะตากรรมที่น่าอนาถ พ่อแม่ของเย่เทียนตายด้วยน้ำมือของสัตว์ร้ายเมื่อ1 ปีก่อนตอนนี้ครอบครัวนี้จึงมีเพียงเขาและน้องสาวเท่านั้นนี่เป็นเรื่องปกติของหลายๆครอบครัวเนื่องจากในยุคนี้การมีชีวิตรอดในแต่ละวันเป็นเรื่องที่ยากมากทุกๆวินาทีจะมีคนตายไม่รู้ว่ามีกี่ครอบครัวแล้วที่ถูกทำลาย สถานที่ที่เย่เทียนอยู่ในตอนนี้คือฐานขนาดเล็กมีชื่อว่าฐานหลินไห่มีประชากรทั้งหมด 300,000 คนในจำนวนนี้มีนักรบอยู่เพียง 1,000 คนเท่านั้นและผู้ที่เป็นนักรบเหล่านี้ล้วนมีสิทธิพิเศษเหนือคนธรรมดา พ่อแม่เย่เทียนที่ตายไปก็เป็นนักรบเช่นกัน แต่น่าเสียดายที่ต้องจบชีวิตลงในตอนที่ออกไปทำภารกิจในป่า แต่ถึงแม้ว่าพวกเขาจะตายไปแล้ว ฐานนี้ก็ได้มอบผลประโยชน์บางอย่างให้แก่ครอบครัวเขา อย่างเช่นเขาได้รับเงินเพียงพอที่จะใช้ชีวิตจนกว่าอายุจะครบ 15 ปีเพื่อประกันว่าชีวิตของเขาจะสามารถดำเนินต่อไปได้ แต่เมื่ออายุเกิน 15 ปีแล้วทางฐานจะไม่จ่ายเงินอีกต่อไปมีเพียงน้องสาวเขาเท่านั้นที่ยังคงได้รับเงินช่วยเหลือในส่วนนี้อยู่ แต่จำนวนเงินก็เพียงพอต่อการใช้ชีวิตของคนคนเดียวเท่านั้น พวกเขาทั้งสองยังเด็กและไม่มีทางหาเงินได้ทั้งเขาและเย่อยู่จึงตัดสินใจลาออกจากโรงเรียนก่อนกำหนดเพื่อเก็บเงินส่วนที่เหลือไว้ ที่ฐานหลินไห่ตราบใดที่อายุ9 ขวบก็สามารถเข้าเรียนในชั้นเรียนได้จนถึงอายุ 15 ปีส่วนโรงเรียนมัธยมต้นก่อนวันสิ้นโลกไม่มีในยุคนี้ ชั้นเรียนเหล่านั้นจัดการสอนแต่เพียงภาษาจีนคณิตศาสตร์และความรู้ต่างๆเกี่ยวกับสัตว์ร้ายเขาและเย่อยู่เรียนกันมามากพอแล้วการออกจากโรงเรียนจึงไม่ส่งผลกระทบมากมายนัก ถึงพ่อแม่จะทิ้งมรดกไว้แต่มันก็ไม่ได้มากมายนักอาจจะเพียงพอให้ใช้ชีวิตอีกแค่2 ปีหากเราไม่สามารถเป็นนักรบได้เราก็คงต้องหางานอย่างอื่นทำงานมันเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะทำงานจิปาถะแล้วว่าจะอยู่รอดในโลกใบนี้ การเป็นนักสู้เป็นทางออกเดียวเท่านั้นในยุคนี้ เย่เทียนถอนหายใจอย่างเหนื่อยหน่ายตอนนี้ฉันต้องออกไปข้างนอกก่อนเผื่อจะมีโอกาสทดสอบความสามารถหลังจากเย่เทียนตัดสินใจแล้วเขาคุยกับน้องสาวเล็กน้อยจากนั้นก็ออกจากบ้านไปเพียงลำพัง บนถนนผู้คนสัญจรไปมามากมายส่วนใหญ่เป็นคนธรรมดาอีกส่วนหนึ่งเป็นผู้ฝึกยุทธมีเพียงส่วนน้อยเท่านั้นที่เป็นนักสู้ ผู้ฝึกตนบนท้องถนนจะปลดปล่อยแรงกดดันอันทรงพลังออกมาหากคนธรรมดาเข้าใกล้พวกเขาคนเหล่านั้นจะรู้สึกอึดอัดและหายใจติดขัด เอาละลองทดสอบดูสักหน่อยพรสวรรค์ระดับรองพรสวรรค์ระดับรองพรสวรรค์ที่อ่อนแอพรสวรรค์ระดับรองพรสวรรค์พวกนี้ใช้ไม่ได้เลยเย่เทียนเดินสำรวจรอบๆและพบว่าคนส่วนใหญ่มีพรสวรรค์ระดับอ่อนแอและพรสวรรค์รองเท่านั้นเขาไม่เห็นแม้แต่คนที่มีพรสวรรค์ระดับเริ่มต้น ดูเหมือนว่าพรสวรรค์ระดับเริ่มต้นก็ดีมากแล้วสำหรับฐานหลินไห่นี้ เย่เทียนขมวดคิ้วเมื่อเขาลองไตร่ตรองคิดดูฐานหลินไห่เป็นเพียงแค่ฐานขนาดเล็กได้ยินว่าคนที่แข็งแกร่งที่สุดของที่นี่เป็นเพียงนักรบที่ยิ่งใหญ่เท่านั้นผู้ที่มีพรสวรรค์ชั้นรองส่วนใหญ่จะอยู่ในระดับผู้ฝึกวรยุทธ์ขั้นต้นส่วนผู้ที่มีพรสวรรค์ระดับเริ่มต้นส่วนใหญ่จะอยู่ในระดับจอมยุทธคนเหล่านี้มีความหวังเล็กน้อยที่จะได้กลายเป็นนักรบชั้นยอดส่วนคนที่มีพรสวรรค์ระดับกลางจะต้องกลายเป็นนักรบชั้นยอดได้อย่างแน่นอนและมีความเป็นไปได้สูงที่จะไปถึงระดับนักรบผู้ยิ่งใหญ่ นักรบระดับสูงในฐานหลินไห่นั้นอายุมากแล้วเขาน่าจะมีพรสวรรค์ระดับกลางเท่านั้น พรสวรรค์ระดับกลางอย่างน้อยต้องหาคนที่มีพรสวรรค์ระดับกลางเพื่อคัดลอกเราไม่มีทางที่จะสามารถเข้าใกล้นักรบเหล่านั้นได้มิฉะนั้นหากสัมผัสพวกเขาบางทีพวกเขาอาจจะฆ่าเราก็ได้แม้ว่าผู้ฝึกตนจะทำการสังหารคนธรรมดาพวกเขาจะถูกลงโทษด้วยการจ่ายเงินบางส่วนเท่านั้นโดยเฉพาะคนไร้ภูมิหลังอย่างเราไม่มีทางที่ใครจะมาเหลียวแลดังนั้นเราไม่สามารถเสี่ยงไปคัดลอกพรสวรรค์ของนักรบเหล่านั้น ในฐานแห่งนี้มีคนอยู่ 300,000 คนพรสวรรค์ในการคัดลอกของเราสามารถตรวจสอบพรสวรรค์ของคนอื่นได้ภายในระยะ3 เมตรเท่านั้นระยะนี้สั้นเกินไปหากต้องการตรวจสอบพรสวรรค์ของทุกคนมันจะเสียเวลาอย่างมากวิธีที่ดีที่สุดคือการหาสถานที่ที่ผู้ฝึกตนจำนวนมากรวมตัวกันจากนั้นค่อยตรวจสอบว่าพรสวรรค์ของพวกเขาเป็นอย่างไรตราบใดที่เราได้พบเจอกับผู้ที่มีพรสวรรค์ระดับกลางหรือสูงกว่านั้นเราค่อยทำการคัดลอกมันฉันไม่เชื่อหรอกว่าฐานลินไห่จะไม่มีพรสวรรค์ระดับปานกลางอยู่เลย ผู้ฝึกยุทธส่วนใหญ่จะเข้าร่วมฝึกฝนในสถาบันใหญ่ๆของฐานหลินไห่ซึ่งแบ่งออกเป็น5แห่งขอเพียงมีอายุครบ15 ปีก็สามารถเข้าเรียนได้นอกจากสถาบันที่1ที่มีเกณฑ์กำหนดการรับอยู่ที่ผู้มีพรสวรรค์ระดับเริ่มต้นแล้วสถาบันอื่นๆก็ไม่มีข้อกำหนดใดๆเพียงจ่ายเงินเล็กน้อยก็สามารถเข้าเรียนได้ เดิมทีฉันต้องการคัดลอกพรสวรรค์ระดับเริ่มต้นแล้วเข้าสถาบันที่หนึ่งแต่มาคิดคิดดูแล้วถึงเราจะมีพรสวรรค์ระดับเริ่มต้นก็ไม่ควรจะไปสถาบันที่หนึ่งเพราะสถาบันที่หนึ่งนั้นมีการทดสอบพรสวรรค์หากมีคนล่วงรู้ว่าเรานั้นสามารถพัฒนาพรสวรรค์ให้สูงขึ้นได้คงหนีไม่พ้นการถูกจับมาทดลองอย่างแน่นอน เย่เทียนคิดกับตัวเองอย่างจนปัญญา ตอนนี้เขาทำได้เพียงแค่เลือกสถาบันที่เหลือแทน เฉพาะการเข้าร่วมสถาบันต่างๆเท่านั้นเขาถึงจะได้เรียนทักษะการฝึกฝนในรูปแบบต่างๆเพื่อฝึกฝนดูดซับลมปราณขัดเกลาร่างกายให้มีพลังถึงพันจินจึงจะสามารถก้าวขึ้นเป็นผู้ฝึกยุทธได้ คอมเมนต์